ถ้าเพื่อนๆลองฟังกันดีๆนะครับจะพบว่าเสียงลำโพงของผมตอนนี้เนี่ยมันเสียงแตกเสียงซ่าๆนะครับ และอาการลำโพงเสียงแตกเสียงซ่าๆแบบนี้นะครับเชื่อว่ามีโอกาสเกิดกับมือถือของเพื่อนๆได้เหมือนกันนะครับโดยในเฉพาะช่วงสงกรานต์ที่ผมเพิ่งเล่นน้ำมานั่นเองนะครับเพราะว่าน้ำหรือว่าของเหลวเนี่ยมันเข้าไปอุดในลำโพงของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขเบื้องต้นกันครับ และนี่คือแอปพลิเคชันที่นายตึงหนือจะใช้ไล่น้ำไล่ของเหลวออกจากลำโพงนะครับก็คือเจ้าแอปพลิเคชัน Sonic Cleaner นั่นเองเพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store นะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับหลังจากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยเรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกนะครับทางตัวแอปจะขออนุญาตเข้าถึงนะครับให้เรากดอนุญาตได้เลยครับ หลังจากกดอนุญาตเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะอยู่ในหน้าหลักตัวแอปพลิเคชันครับใช่แล้วครับแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมันจะเป็นการปล่อยความถี่เสียงนะครับเพื่อดันพวกฝุ่นหรือว่าของเหลวออกจากลำโพงของเราทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนั่นเองนะครับโดยในแอปนี้เนี่ยความถี่มันจะเริ่มจากเลเวล1นั่นเองนะครับโดยให้เรากดเริ่มใช้งานที่ปุ่มลูกศรสีเหลืองตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลย ถ้ากดแล้วมีโฆษณาเด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เราทำการปิดได้เลยครับหลังจากปิดโฆษณาแล้วนะครับทางตัวแอปจะเริ่มทำงานทันทีเลยครับโดยปล่อยเสียงความถี่ตอนนี้อย่างเลเวล1เนี่ยจะอยู่ที่341นะครับซึ่งให้เพื่อนๆทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะครับให้แอปพลิเคชันเนี่ยปล่อยความถี่เสียงออกมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับและหลังจาก5นาทีแล้วให้เพื่อนๆลองมาฟังผลกันนะครับว่าลำโพงของเราเนี่ยยังมีอาการเสียงแตกอยู่หรือเปล่านะครับและหลังจากที่เราปล่อยความถี่เพื่อไล่น้ำออกจากลำโพงสักพักหนึ่งแล้วในเลเวล1แบบนี้นะครับแล้วพบว่ามันยังมีอาการลำโพงเสียงแตกเสียงสั่นอยู่นะครับในที่นี้นายตึงหนือแนะนำให้เพื่อนๆเพิ่มเลเวลในการปล่อยความถี่เสียงนะครับโดยให้เรามากดที่ปุ่มลูกศรสีเหลืองตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอกดมาแล้วถ้าเจอโฆษณาให้กดปิดได้เลยครับ จากนั้นก็จะพบว่าทางตัวแอปเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นเลเวล2นะครับก็คือความถี่เสียง 480 เฮิรตซ์นั่นเองนะครับให้ลองทิ้งแบบเลเวล2ไว้ประมาณ5นาทีนะครับดูว่าอาการลำโพงของเราน้ำในลำโพงเนี่ยมันออกมาหมดหรือยังนะครับและในตอนนี้นะครับผมเปิดคลื่นความถี่เสียงทิ้งไว้ประมาณ5นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรากดหยุดที่ปุ่มสีแดงได้เลยจากนั้นนะครับให้เราออกไปฟังเสียงกันนะครับดูว่าอาการเสียงลำโพงของผมเนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็จะพบว่าเสียงลำโพงของผมกลับมาปกติแล้วนะครับนี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหาลำโพงเสียงแตกเสียงสั่นสาเหตุที่เกิดมาจากน้ำเข้านั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆทำตามวิธีดังกล่าวแล้วอาการมันยังไม่หายนะครับนายตึงหนึ่งแนะนำให้เพื่อนๆเอามือถือของเราไปที่ศูนย์บริการนะครับให้ศูนย์บริการทำความสะอาดนั่นเองนะครับโดยปกติแล้วการทำความสะอาดลำโพงหรือว่าแก้ไขปัญหาลำโพงเสียงสั่นเสียงแตกที่ศูนย์บริการเนี่ยเขาบริการให้เราฟรีนะครับก่อนจากกันไปช่วยเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดด้วยการกดติดตามกดถูกใจ กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ